สิพามาเบิ่งเพิ่นวิธีเพิ่นสุมหัวบั้งไฟนะครับพี่น้อง สิมีวิธีการสุมหัวบั้งไฟก่อนสิเอาเข้าอัดบล็อกนะครับ เดี๋ยวชมกันเลยนะครับ ตั้งไฟขึ้นนะครับ ใส่น้ำมันพืชตะเฮานี่แหละ น้ำมันทอดไก่ทอดปลาตะเฮานี่แหละครับ แล้วก็เพิ่นก็สิย่างเบิ่งนะครับ ย่างเบิ่งน้อยหลายแล้วแต่สิสุมน้อยสุมหลายนะครับ
โอเค
ต้มน้ำมันให้เดือดเลยนะครับ
ดี เอานี่ รอท่อมัน ท่อมันสิอยู่
ครับ หลังจากนั้นนะครับ สิใส่ท่อ PVC นี่แหละพี่น้องนี่ จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปน้ำหม้อน้ำร้อน เอ้ย หม้อน้ำมันนี่ที่ร้อนๆ นี่นะครับ
พอมาอีก ขึ้น
จากระยะหนึ่งนะครับ ให้ท่อ PVC มันนิ่ม
ดันมาหาปืนเลย
ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อให้ท่อ PVC มันนิ่มนะครับ
เอาละ เอาละ มันเวอร์แล้ว
หลังจากนั้นก็สิมา
เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ เอาเลย
หย่อใส่กันกับภาชนะนะครับ ภาชนะที่เป็นสแตนเลส ถ้วยสแตนเลส คล้ายๆ กับจานนะครับ สแตนเลสนะครับ หมุนหมุนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ พอได้ที่แล้วก็ใส่น้ำเทลงไป เพื่อให้ท่อ PVC มันแข็งโต มันก็สิง่ำเข้าพอดีนะครับ สำหรับคนที่บ่เคยเห็นนะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะของเพิ่นเสร็จแล้ว ง่ายๆ นะครับ วิธีง่ายๆ เลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่สุมเรียบร้อยนะครับ ที่เป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ ง่ายๆ นะครับ
ดับก่อน ดับก่อน